You know what you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
แย่แล้วรีบเช็ดร่างกายเร็ว นี่เป็นพลังของฉันงั้นเหรอ คุณหนูจำได้ไหมครับว่าตัวเองชื่ออะไร และทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ คุณหนูยังจำได้ว่า คงจะสูญเสียความทรงจำ สูญเสียความทรงจำโดยสิ้นเชิง สมองของคุณหนูตอนนี้เหมือนกับกระดาษขาว ฉันความจำเสื่อมเหรอ เราเธอยังจำฉันได้ไหม <coughs> พวกเรารู้จักกันด้วยเหรอคะ แน่นอนพวกเรารู้จักกัน แต่ว่าฉันจำไม่ได้แม้แต่ชื่อตัวเองฉันก็จำไม่ได้ นายบอกฉันได้ไหมว่าฉันชื่ออะไร เธอชื่ออวีเรา เป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลอวี และฉันเป็นคู่หมั้นของเธอ นายน้อยตระกูลหลง หลงเยียน คู่หมั้นเหรอ ไม่ใช่เพิ่งคลอดลูกไปหรอกเหรอ ทำไมตอนนี้กลายเป็นคุณนายตระกูลหลงไปได้ ไม่ใช่เพิ่งคลอดลูกไปหรอกเหรอ ทำไมตอนนี้กลายเป็นคุณนายตระกูลหลงไปได้ พอดีเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย ทำให้ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้แต่งงานกัน เกิดเรื่องอะไรขึ้น ลังเลเรา ในที่สุดก็ฟื้นแล้ว รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงแค่ไหน ขอโทษค่ะที่ทำให้เป็นห่วง ถ้าไม่เป็นอะไรลุงก็ดีใจแล้ว คุณเป็นคุณลูกของฉันเหรอคะ งง นี่ลูกของฉันจริงๆเหรอ เมื่อลืมไปแล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องพวกนี้เดี๋ยวลุงจะค่อยๆเล่าให้เธอฟัง ลุงเย็น นายก็เห็นสภาพของเราแล้ว เป็นแบบนี้นายยังคิดจะแต่งงานกับเธออยู่ไหม แต่งครับ คุณท่าน ผมจะทำดีต่อเราและเด็กสองคนนี้ด้วย นายคิดจะทำยังไงกับเด็กสองคนนี้ เรื่องนี้ผมได้ปรึกษากับคุณพ่อและผู้อาวุโสของตระกูลแล้ว ทุกคนให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจครับ ถ้าท่านต้องการเลี้ยงดูเอง ก็ให้เด็กแซ่อวี่ หากเราต้องการเป็นคนเลี้ยงดูเอง เด็กผู้ชายผมจะรับเลี้ยงเป็นลูกส่วนเด็กผู้หญิงก็แล้วแต่คุณท่านจะตัดสินใจครับ นี่เป็นความคิดของนายงั้นเหรอ ใช่ครับ ได้ แต่ว่านายต้องโน้มน้าวเรา เห็นด้วยถึงจะแต่งได้ อีกอย่างเราเพิ่งคลอดลูก เธอคงไม่รีบร้อนภายในไม่กี่เดือนนี่หรอก <coughs> แน่นอนครับผมเคารพการตัดสินใจของเรา เฟิงอีบอกว่าในเขตหวงห้ามยังมีคนของตระกูลหลงที่ส่งไปด้วย หลงเยียนจะรู้เรื่องนี้ไหม ถ้าเกิดเขามีส่วนร่วม แม้จะสูญเสียความทรงจำแต่บางเรื่องก็ควรจะบอกให้เรารู้ เราลุงมีบางเรื่องต้องบอกเธอคะ เรื่องนี้มันเหมือนนิยายยาวเรื่องนึง เธอค่อยๆฟัง ฉันจะเล่าให้ฟังช้าๆ คุณลุงหมายความว่าสามีหนูตายไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ งั้นหนูขอไปดูเขาได้ไหมคะ ถึงคนจะตายไปแล้วแต่ก็ยังมีร่างอยู่ ได้ลำบากใจ ที่เธอสูญเสียความทรง ที่เธอสูญเสียความทรงจำก็เพราะว่าเราไม่ได้ที่เขาจากไป ตามมาเถอะ รบกวนคุณลุงช่วยหาสถานที่ดีๆ เพื่อทำพิธีฝังศพให้เขาด้วยค่ะ ถ้าเป็นไปได้หนูอยากให้ลูกใช้นามสกุลของเขาได้ไหมคะ แม้ว่าจะจำไม่ได้ แต่เมื่อก่อนเราต้องมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆแน่ๆ ไม่อย่างนั้นหนูก็คงจะไม่คลอดลูกยากเพราะเรื่องนี้หรอกใช่ไหม ได้ เดิมเด็กๆก็จะใช้นามสกุลอวี เพียงแต่ว่าตอนนี้ลุงยังไม่มีอำนาจมากพอที่จะรับมือกับตระกูลหลง ดังนั้นเรื่องแต่งงานของพวกเธอ ถ้าอยู่ๆไปยกเลิกสัญญา จะส่งผลเสียต่อตระกูลอวีเราและเด็กๆ พวกเขาสามารถลอบลงมือกับฉินเฉินได้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะลงมือกับเด็กๆเช่นกัน คุณลุงหนูขออยู่ที่นี่สัก 2-3 วันได้ไหมคะ ได้สิ พรุ่งนี้ลุงจะพาเด็กๆมาที่นี่ ให้พวกเขาได้เห็นหน้าพ่อสักครั้ง คุณหนูอยู่ที่นี่มา7 วันแล้วจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอคะ ปล่อยเธอไปเถอะ นั่น คุณลุงเลือกสถานที่ทำพิธีได้หรือยังคะ เลือกได้แล้ว <coughs> งั้นก็ฝังให้เขาไปสู่สุคติเถอะค่ะ แม้ว่าฉันจะจำคุณไม่ได้แต่ความรู้สึกมันเจ็บปวดใจมาก ลาก่อน เราไปกันเถอะ ถ้าหนูยังมาหาเขาอีก ต่อไปจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ค่ะ หลายเดือนต่อมา เด็กดีอย่าออกมา เรา ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอยังลืมผู้ชายคนนั้นไม่ได้ แต่เธอไม่เป็นไรฉันก็ยินดีด้วย การแต่งงานมันเป็นแค่พิธี ต่อให้ตอนนี้พวกเราแต่งงานกันแล้ว เธอก็ยังเป็นเธออยากทำอะไรก็ได้ เพียงแค่เพิ่มสถานะคุณนายตระกูลหลง ก็แค่นั้น เราแต่งงานกับฉันนะนายชอบฉันงั้นเหรอ ใช่ฉันชอบเธอ แต่ว่าในตอนนี้ฉันไม่ได้ชอบนาย ถึงจะเป็นแบบนี้นายก็ยังจะแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ ฉันได้บอกไปแล้วว่าเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเอง ชีวิตของเธอถูกกำหนดมาให้คู่กับฉัน เพียงแค่เธอเดินหลงทางไปเท่านั้นเอง งั้นฉันตกลงแต่งงานกับนายแล้วแต่งงานกันเถอะ เอ๊ะ เธอพูดอะไรนะ พูดอีกครั้งได้ไหม ฉันบอกว่าเราแต่งงานกันเถอะ หรือนายไม่เต็มใจเหรอ ใช่ซะที่ไหนล่ะ ดีใจเหลือเกินเราฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ความรู้สึกแบบนี้ทั้งคุ้นเคยและทั้งแปลก ราวกับว่าเมื่อก่อนก็เคยมีคนกอดฉันอย่างนี้ ในใจของฉันดูเหมือนจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วสิ เป็นเพราะใช้ยาเกินขนาดหรือเปล่านะผ่านมาหลายเดือนแล้วทำไมเขาถึงยังไม่ฟื้นอีก ช่วงนี้ก็ยังมีคนคอยสืบเรื่องนี้อีก หากว่าถูกจับได้ฉันควรทำยังไงดี ตระกูลหลงกับตระกูลอวี่จะแต่งงานกันและร่วมมือกัน ชักจะช้าเกินไปแล้วมั้ง ต่อไปนี้ตระกูลหนานกงของเราก็หมดสิ้นหนทางแล้ว โชคดีที่ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น อีกไม่กี่วันเรากับนายก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว นายวางใจเถอะนายยังมีฉันอยู่ เราผ่านช่วงนี้ไปก่อน ฉันจะหาหมอที่ดีที่สุดให้กับนาย นายก็จะดีขึ้น น่าสงสารเด็กสองคนนั้นนะ ถึงจะใช้นามสกุลเดียวกันกับนาย แต่ก็ยังเข้าบ้านตระกูลหลงไม่ได้เลย ถึงอวีฉีจะพูดเก่งแค่ไหน ชาตินี้ก็คงปกป้องเด็กพวกนั้นไว้ไม่ได้แล้ว เราที่ให้แต่งงานกับหลงเหยียนเนี่ย เป็นเพียงแค่แผนเท่านั้น ช่วงนี้กำลังขยายอิทธิพลของตัวเอง ถ้าอยู่บ้านตระกูลหลงไม่สบายก็ไปหย่าได้เลย ใช้พิธีแต่งงาน ก็มีแต่คุณน้านี่แหละที่บอกให้ฉันหย่า คุณน้าทั้งสองคนนั้นฝากดูแลน้าด้วยนะคะ ทั้งสองคนนั้นฝากน้าดูแลด้วยนะคะ วางใจเถอะ ยังมีฉินเชิญ บางทีเขาน่าจะยังไม่ตาย เพียงแต่ยังไม่พบตัว ไม่ควรบอกให้เธอคิดมากเลยดีกว่า คุณผู้หญิงใกล้ถึงพิธีแล้วค่ะ พวกเด็กๆ จะต้องไม่เป็นอะไร ถึงเวลา น้าก็จะพาพวกเขามาหาหลานเอง น้าคะ หนูต้องไปแล้ว บ้านหลังนี้ทำมาจากหยกขาวหมดเลยเหรอ เราทำมาแล้ว เราวันนี้เธอสวยมาก จริงเหรอ เรา ชิ นั่นกงเย็นร้านรู้ว่าฉันฟื้นแล้วเหรอ คุณฉินเฉินผมชื่อเฟิงอี นายคือ อวี่ เป็นคนของอวี่ชี อวี่ชีทำไมถึงรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ เอ้าพระเอกฟื้นตอนไหนอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นนอนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น นะครับ นายคือ เข้าห้องก่อนค่อยว่ากัน ทางด้านนั้นคุณหนูได้เพิ่มขั้นตอนรักษาความปลอดภัยมากขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อาเฉินนั่งลงก่อนเดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟังเอง ทั้งที่ผมยังไม่ตายทำไมเราถึงรีบแต่งงานขนาดนั้น เรื่องมันเป็นแบบนี้ น่าหมายความว่าเราลืมผมแล้ว ลืมวันวานของพวกเราแล้วเหรอ ใช่ อีกอย่างการแต่งงานครั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของตระกูลอวี่อาเชิญถ้านายจะโกรธก็โกรธนะเถอะ เป็นคนน้าไม่กล้าที่จะปฏิเสธตระกูลหลงนะครับ อาเชิญนารู้ความสัมพันธ์ของนายกับเราดี แต่การแต่งงานครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว ถ้าหากนายปรากฏตัวไวกว่านี้นายก็อ้างเหตุผลคัดค้านได้ แต่ตอนนี้ ถ้าหากอวีฉีตาย งานแต่งวันนี้ก็จะกลายเป็นงานศพ เราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงานแล้ว แต่ว่าการที่ทำร้ายคนที่สำคัญของเธอ เรื่องนี้มัน อะไรนะ งั้นอาเฉิงล่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ ฉินเฉิน ฉันอยากให้เธอทำงานอย่างสุดท้ายให้ฉันหน่อย งานอะไรครับ ถึงเวลามงคลแล้ว 1คำนับฟ้าดิน 2คำนับพ่อแม่ คู่สามีภรรยา นี่มันสถานที่ต้องห้ามของตระกูลหลงนี่ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าสตรีฟินิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีไม่ใช่เหรอซุบซิบซุบซิบ ยังไม่ทันได้เริ่ม ยังไม่ได้เริ่มพิธีแต่งงาน สถานที่ต้องห้ามของตระกูลหลงก็ถูกระเบิดซะแล้ว ได้ยินมาว่าข้างล่างมีห้องลับเก็บสมบัติของตระกูลหลงฝังไว้ไม่น่าละพวกผู้อาวุโสถึงได้รีบร้อนกันขนาดนี้ ไหนบอกว่าสตรีนำโชคเป็นสตรีเคราะห์ร้ายชัดๆฉันไม่แต่งแล้วเรา เกิดอะไรขึ้น นี่เป็นเรื่องที่คุณน่าจัดฉากงั้นเหรอ คุณผู้หญิง ทำไมเจ้าสาวถึงหมดสติได้แล้วงานแต่งวันนี้เกรงว่าจะอัปมงคลจริงๆแล้วสิ5 ปีต่อมาสนามบินลั่วเฉิง คนพวกนี้กำลังทำอะไรกัน SR Group ทำรายได้ทะลุ700,000 ล้านดอลลาร์ในประเทศ M พออย่างนั้น ทุกคนก็เลยมารอสัมภาษณ์คุณฉินประธานคณะกรรมการบริหารไงล่ะ คุณชายโสดใบทองคนนั้นเหรอนะไม่สิฉันได้ยินมาว่าเขามีลูกสาวแล้วนี่มีแค่ลูกสาวแต่ไม่มีใครรู้ว่าแม่ของเด็กคือใครเลยนี่ฉันขุดรู้มาว่าแม่ของเด็กคือใครได้แล้วกำไรอื้อซ่าเห็นเห็นซื้อราวอีคู่จะมี ซื้อราวอีคู่จะมีพวกนานามาถามคำถามหนูเล็กน้อยหนูท่องตอบได้หมดแล้วใช่ไหม ยาวขนาดนั้นหนูจะท่องหมดได้ยังไงล่ะ เพราะว่าพวกนานานักข่าวถามซะขนาดนั้นออกมา บางคำถามซื้อเราไม่ต้องตอบก็ได้นะ ทำไมจะไม่ตอบล่ะจริงๆแล้วหนูก็มีแม่นะถึงแม้ว่าหนูจะไม่เคยเจอแม่ก็เถอะ แต่ในฐานะแม่ของหนูค่อนข้างพิเศษ ไม่รู้ว่าทางนั้นจัดการเรียบร้อยแล้วหรือยังซื้อราวไปถึงลูกของคุณผู้หญิงบางทีอาจจะสืบสายเลือดฟินิกซ์ของตระกูล บางทีอาจจะสืบทอดสายเลือดฟินิกซ์มาด้วยก็ได้ถ้าหากตระกูลลึกลับรู้เข้าอาจจะเป็นอันตรายได้ แต่ว่าคำถามพวกนี้ออกจะไร้สาระเกินไป ในเมื่อคิดว่าไร้สาระคงจะไม่ยากสำหรับหนูนะพ่อคะทำไมไม่ให้หนูบอกความจริงล่ะ หนูไม่ได้เกิดจากซอกหินสักหน่อยทำไมบอกว่าหนูไม่มีแม่ล่ะ หรือว่าคุณพ่อจะแอบชอบคุณน้าเพราะอย่างนั้นเลยไม่ให้หนูพูดเหรอฮะหนูดูออกนะตอนกลางคืนพ่อไม่ยอมนอนเอาแต่หัวเราะอยู่ในห้องหนังสือ ยังมีอีกหลายครั้งที่พ่อแอบส่องหา ยังมีอีกหลายครั้งที่พ่อแอบส่งข้อความหาใครก็ไม่รู้ลับหลังหนูเริ่มแสดงละครอีกแล้วพ่อคะพูดมาเถอะว่าพ่อแอบมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมหลังจากนั้นก็จะทิ้งหนูแล้วถ้าพ่อจะหาแม่เลี้ยงให้หนูหนูก็คงหนูจะทำไหม หนูจะหนีออกจากบ้านให้พ่อหาหนูไม่เจอ หนีออกจากบ้านเหรอ หนูมีความกล้าขึ้นมากนะในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นคืนนี้หนูก็นอนคนเดียวไปเลย เอาไหม ทำไมไม่ตอบล่ะเมื่อกี้บอกว่าจะหนีออกจากบ้านไม่ใช่เหรอ ฮะหนูไม่กล้านอนคนเดียวแล้วจะทำไมถ้าพ่อมองผู้หญิงคนอื่นหนูจะหาพี่ชายคนอื่นด้วยวันนี้หนูจะไม่นอนกับพ่อแล้วหนูจะนอนกับคุณอาเบน คุณหนูครับปล่อยผมไปเถอะ พ่อครับปล่อยหนูเดี๋ยวนี้นะ หนูเก่งมากหนูเก่งมากนะไม่ใช่หรือไงหาวิธีเอาเองสิคิดเอาเองก็ได้ซื้อเรา อีกเดียวอย่าไปพูดอะไรไร้สาระกับพวกนักข่าวแล้วโอเคไหมหนูไม่ได้พูดไร้สาระนะ <coughs> หนูแค่อยากรู้ว่าแม่ของหนูคือใครทำไมพวกพ่อไม่ยอมบอกหนูเลย แม่คุณแม่จะตาบอดพิการหรือจะเป็นนักโทษยังไงก็เป็นแม่ของหนูอยู่ดีทำไมหนูไม่มีสิทธิ์จะรู้แล้วเหรอ สึกแล้วแม่ของหนูไม่ใช่คนตาบอดหรือนักโทษหรอแม่ของหนูเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกเลยละ เพียงแต่แม่แค่กำลังหลงทางอยู่ต้องให้พวกเราไปรับกลับบ้านนะ รออีกสักหน่อยนะพ่อสัญญาว่าปีหน้าลูกก็จะได้เจอแม่แล้วจริงเหรองั้นเกี่ยวห้องสัญญากัน จริงเหรองั้นเกี่ยวก้อยสัญญากันห้ามหลอกหนูนะ ได้จ้ะ อีก5 ปีที่ สัญญา5 ปีที่ให้ไว้กับอวีชีอีกเดี๋ยวก็คงจะถึงแล้วสินะ แม้ว่าความจำของเราจะยังไม่ฟื้นคืนดีนะแต่อีกสักพักเธอก็จะได้ออกจากบ้านตระกูลอวีแล้วเราฉันอีกสักหน่อยนะ จิกรู